สวัสดีครับ ผมแชมป์เองครับ และนี่คือช่อง I Learn A Lot ช่องที่นำสาระดีเกี่ยวกับโลกของ cryptocurrency และบิตคอยมาสรุปให้เพื่อนๆฟังครับ โดยในคลิปนี้ก็จะเป็นในส่วนของคลิปวิเคราะห์กราฟประจำวันที่ 20 เดือนพฤศจิกายน 2566 นะครับ แป๊บเดียวนะสิ้นเดือนแล้ว แล้วก็สัปดาห์ที่แล้วผมไม่ได้อัปเดตเลยนะครับ ก็อัปเดตวันจันทร์ไปอังคารไปใช่ไหมครับ แล้วก็หยุดยาวพอดีไปเที่ยวเชียงใหม่กับครอบครัวครับ ก็ยาวๆเลยครับ 5 วันนะก็นี่วันนี้เพิ่งได้กลับมาจริงๆกลับมาแต่เมื่อวานแหละ แต่ว่าร่างกายไม่ไหวครับ ก็พักฟื้น 1 วันนะ แล้วก็วันนี้ได้กลับมาลุยแล้ว เชียงใหม่ช่วงนี้อากาศดีมากครับ ใครที่ไม่รู้จะไปเที่ยวไหน ผมว่าเชียงใหม่ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะ แล้วก็เดี๋ยวจริงๆต้องบอกว่าผมยังไม่หยุดเที่ยวแค่นี้นะครับ เดี๋ยวในช่วงต้นเดือนหน้าก็จะมีไปญี่ปุ่นอีกนะครับ อีกประมาณ 7 วัน ก็ช่วงนี้ก็อาจจะมาหายๆนะ แต่ว่าวันที่อยู่เนี่ยก็จะพยายามทำคลิปให้ทุกคนได้ดูแล้วกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอัปเดตภาพรวมตลาดกันสักเล็กน้อยนะครับ ในส่วนของอัปเดตภาพรวมตลาดเนี่ยเราจะเห็นจากตัวกราฟ BTC จะเห็นว่าในช่วง week นี้นะครับ week ที่ผ่านมาเนี่ยราคาก็จะค่อนข้างเป็น sideway ซึ่งผมต้องบอกตรงว่าอย่างถ้า ช่วงสัปดาห์ก่อนนู้นนะเนาะเราเล่น breakout อะไรกันมันค่อนข้างจะเล่นง่ายครับ แต่ว่าในส่วนของช่วงที่เวลา BTC มัน sideway แบบนี้แล้วเหรียญอื่นมัน sideway ตามด้วยเนี่ยจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเล่นยาก จะเน้นลักษณะเป็น scalping ซะส่วนใหญ่ครับ หรือถ้าไปถูกเหรียญจริงๆแล้วอย่างกลุ่มเนียอย่างกลุ่มโซที่มันพุ่งแรงๆเนี่ยอันนั้นอาจจะได้กำไรจากเรื่องของการ breakout ไป มันก็จะมีpattern มาให้เล่นอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ดูsentiment ตลาดไป แต่ผมว่าช่วงนี้ตลาดค่อนข้างที่จะสับสนครับ โดยเฉพาะในส่วนของ BTC ว่าสรุปมันจะยังไงต่อ โดยส่วนตัวผมมองว่าถ้าในส่วนของการเก็งกำไรเบื้องต้นเนี่ย อาจจะต้องไปดูเหรียญที่มันมีลักษณะการพุ่งที่ค่อนข้าง strong แข็งแรงครับ การจะเล่น breakout run trend เนี่ยสามารถมองได้เดี๋ยวซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมมีบางเหรียญมาให้พิจารณากันด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ BTC BTC เนี่ย sideway เนาะ Ethereum ก็ sideway เหมือนกันนะครับ และในส่วนของตัวอื่นก็เนี่ยครับจะไม่ได้มีตัวอะไรที่peak มากอ่ะมีอย่าง AVAX เนาะที่peak ขึ้นมานะครับ ดังนั้นโดยส่วนตัวผมคิดว่า week นี้เนี่ยน่าจะเริ่มมีโอกาสในการจะได้เลือกทางกันบ้างแล้ว แต่ส่วนตัวผมยังมองฝั่งด้าน long นะครับหรือด้านขึ้นอยู่ เพราะว่า greed ถ้าเราดูจริงๆ ตอนนี้ greed อยู่ที่ 74 นะครับ อยากจะให้เกิด extreme greed เหมือนกันนะ คืออย่างน้อยๆเนี่ยราคาให้ไปแบบให้โลภมันสุดขีดไปเลยนะครับ อันเนี้ยจะเริ่มเป็นสัญญาณที่sentiment ตลาดบ่งบอกถึงความ FOMO สุดๆ อย่างเงี้ยอาจจะเริ่มพิจารณาเริ่มทยอยขายได้บ้างแล้วนะครับแต่ BTC อย่างที่บอกเล่นรอบผมขายไปแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังอ่ะเรามาดูกันในกราฟตัวแรกก่อนนะครับ นั่นคือในส่วนของตัว DXY หรือว่าตัว Dollar Index อย่างที่เคยพูดไป Dollar Index เนี่ยมันจะมีผล กับเหรียญ crypto นะครับบ้างในบางสถานการณ์นะครับ อย่างเช่นช่วงนี้เนี่ยจะเห็นว่า Dollar Index ค่อนข้างมีการปรับตัวลงนะครับอ่ะถ้าเรามาดูโครงสร้างคลื่นเนี่ยอันนี้เราตีไว้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ แต่ผมไม่ค่อยได้พูดก็คือ ตัว DXY เนี่ยมีการวิ่งลงมาเป็นทำลักษณะของคลื่น 1 2 3 4 5 เนาะเป็น A สีเหลืองตรงนี้ หลังจากนั้นครับวิ่งทำ triangle นะครับเป็นคลื่น B แล้วก็ลงขา C นะครับแบบในภาพ แล้วจากนั้นมีการดีดขึ้นรัวๆเลยครับ ช่วงนั้น B C อะไรก็ปรับตัวกันเยอะนะครับ มีช่วงนี้แหละที่เริ่มที่จะพักลง ในการพักลงตรงนี้เนี่ยผมมองว่าลักษณะของคลื่นที่ขึ้นเนี่ยต้องมีการพักลงครับอย่างน้อยลงมาที่โซน 61.8 นะครับโซนนี้ นี่ครับโซนนี้เนาะโซนกรอบด้านล่างคือประมาณ 102 ถึง 101 นะครับโซนนี้เนาะทำไมถึงเป็นอย่างนี้เพราะว่าผมมองว่าคลื่น A ตรงเนี้ยนะครับเป็นการขึ้นรหัส 3 ครับคือมีการขึ้นเป็นลักษณะของ A B C ย่อยอยู่ภายในนะครับเป็น A B C ย่อยแบบนี้ นี่ครับเป็น A B C ย่อยเนาะซึ่งแบบนี้เนี่ยเราจะพอเดาได้คร่าวๆแล้วว่าไอการขึ้น A B C ย่อยแบบนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของคลื่นแฟลตนะครับดังนั้นขา B ที่เป็น B สีเหลืองตรงนี้ต้องย่อลงมาครับอยู่ในโซน อย่างน้อย 61.8% นะครับก็เลยมองว่าทำให้ตอนนี้เนี่ยราคาส่วนใหญ่ผมยังมอง bullish อยู่นะตัวนี้เนี่ยอาจจะมีการปรับลงมาล่วงแรงๆได้ผมมองไว้เป้าประมาณ 101 เลยนะครับก็ลองพิจารณากันดูแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยอาจจะเป็นการจบ cycle หรือเปล่าให้ตลาดมัน extremely greed กันเยอะๆใช่ไหมตลาดเริ่มแบบ FOMO กันแล้วค่อยปรับตัวลงแรงๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันมาเริ่มกันที่ในส่วนของตัว Bitcoin ก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนของตัว Bitcoin ก่อนแล้วกันนะครับ Bitcoin เนี่ยผมขอพามาดูที่4ชั่วโมงที่เราเคยวางกราฟกันไว้อะเนาะในส่วนของตรงนี้เองจะเห็นว่าราคาเนี่ยมันขึ้นมาทำจุด high นะครับอยู่ที่ประมาณ 38,000 ละกันผมตีคร่าวๆประมาณนี้นะ 38,000 โดยประมาณมันจะอาจ 37,990 นิดๆนะทีนี้กราฟเนี่ยมีการเคลื่อนที่ครับดูที่ ตัวเลขสีเหลืองก่อนนะกราฟมีการเคลื่อนที่มาเป็นขึ้น1นะครับพักลง2จากนั้นเนี่ยวิ่งขึ้น3โดยขึ้นภายในเนี่ยจะเป็นขึ้น1 2 3 4นะครับ5สีฟ้านะครับสีฟ้านะก็จบขึ้น3ไปทีเนี้ยเราคุยกันแล้วว่ามันน่าจะมีการ sideway เนาะแต่ตัวผมเนี่ยขายแล้วครับคือเราขายตามระบบเนี่ยผมขาย spot นะก็คือขายตามระบบก็คือหลุด EMA 50 ตรงเนี้ยผมพักก่อนนะครับออกมาเก็บกินกำไรที่เราเล่น run trend ขึ้นมาก่อนนะครับอ่ะแต่ว่าพอเรากินกำไรตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะไม่หาจังหวะมองว่ามันลงนะผมยังมองว่าชุดที่มีการ sideway ออกข้างตรงนี้น่าจะเป็นขึ้น4ครับดังนั้นโดยตอนนี้ผมจะโฟกัสที่เป้านะครับที่แนวของเบื้องต้นก็คือเวลาที่เราจะหาตัวเป้าขึ้น4แบบคร่าวๆเนี่ยเราจะลากครับจากนี่ครับชุดนี้เนาะจากขึ้น2ขึ้นมาที่ขึ้น3แบบนี้ครับแบบนี้เนาะในภาพก็จะเห็นว่าโซนที่เราโฟกัสเนี่ยมันจะอยู่แถวๆแนวประมาณ 33.33 38.2 นะครับที่จะเป็นเป้าสีคร่าวๆ ตอนนี้ มีโอกาสที่จะลงมาตรงนี้ได้นะครับแต่เบื้องต้นเนาะผมต้องบอกตรงว่าโครงสร้าง BTC เนี่ยผมลังเลมากๆเลยเพราะว่ามันเป็นไปได้หลายหน้าคุณอาจจะเจอลักษณะนี้ก่อนก็ได้คือเป็น A B ที่เป็น strong B แล้วลง C แบบนี้ก่อนเนาะแบบนี้ก็ได้1หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะจบในส่วนของตัว A B C ตรงนี้เลยก็ได้แล้วเนี่ยครับเป็นขึ้น4แต่ผมมองว่าอย่างเงี้ยสั้นไปหน่อยนะก็จะมองว่ามันจะขึ้นตรงนี้ได้ครับเป็น1 2 3 4 5เพื่อขึ้นไปจบ wave 5เลยนะครับแบบนี้เนาะก็ลักษณะเนี่ยจะมองคร่าวๆประมาณนี้ดังนั้นโดยส่วนตัว BTC เนี่ย บอกตรงๆผมยังลังเลที่จะเล่นรอบเพื่อเก็งกำไรนะครับยังลังเลอยู่กราฟมันอาจจะวิ่งเป็น triangle ออกข้างเป็นสามเหลี่ยมก่อนก็ได้นะครับเป็นสามเหลี่ยมก่อนก็ได้แล้วค่อยเบรกหรือว่ามันอาจจะลงมาพักแรงๆตรงนี้ก็ได้ดังนั้นส่วนตัวผมยังขอโฟกัส BTC แบบ ยังไม่รู้ทิศทางที่แน่นอนละกันอันนี้บอกตรงๆนะยังไม่อยากจะเดาโฟกัสทิศทางที่แน่นอนโครงสร้างผมยังรู้สึกว่าผมยังลังเลกับตัว wave มันอยู่สักเล็กน้อยใครมีไอเดียอะไรมาคุยกันได้เนาะแต่โดยส่วนตัวเนี่ยตัว BTC ผมอาจจะมองไว้ว่าทิศทางโดยภาพรวมยังคงขึ้นอยู่แต่ยังไม่เข้าไปเล่นรอบใหม่ละกันนะครับยังไม่เข้าไปเล่น spot รอบใหม่เนาะหลังจากที่ TP มาแล้วนะมาดูกันที่ส่วนของ Ethereum บ้างตัว Ethereum เนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัวที่เมื่อวานเองก็จะให้แผนกับทาง member ไปเหมือนกันอย่างเมื่อวานเนี่ยผมให้แผนไปก็คือตัว BTC เนี่ยผมยังมองว่าผมอยากจะรอย่อมาที่โทนโซน 30,000 30,000เนี่ย38.2 คือประมาณ 34,900 ครับถึง 33,350 นะครับแต่ว่าตัว Ethereum เนี่ยผมมองว่ามันมีโอกาสเด้ง rebound ได้นะครับเมื่อวานเองก็เล่นเด้งชุดนี้ขึ้นมานะครับเนี่ย target ตอนนี้ถึง target ไปแล้วนะครับถึง target wave B ไปแล้วแต่โครงสร้างมันดูยังมีลักษณะของการที่อาจจะขึ้นต่อได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้าง wave ที่ผมนับไว้ดีกว่าโครงสร้าง wave ที่ผมนับไว้นะครับก็คือเป็นลักษณะของขึ้น 1 ชุดนี้เนาะลง 2 สีเหลืองจากนั้นขึ้น 3 ครับวิ่ง sideway ออกข้างเป็นขึ้น 4 จากนั้นครับมีการวิ่งขึ้น 1 2 3 4 5 5 ตัวนี้เป็น5 fail นะครับจบในส่วนของขึ้น 5 ใหญ่นะครับ5สีเหลืองเรียบร้อยนะเป็นลักษณะตามภาพจากนั้นเนี่ยเราเจอ3สวิงเนาะปกติอันนี้จะเป็นท่าที่ผมชอบเล่นอยู่แล้วคือลง A B C อย่างเงี้ยเป็น3สวิงลงมา test แนวรับนะครับเบื้องต้นที่ประมาณโซน 1,900 กว่าๆจากนั้นเด้งครับเด้งตรงนี้เนี่ยครับตอนนี้เด้งมาถึง target แล้วแต่ target ตรงนี้เนี่ยเป็น target สั้นๆของโครงสร้างคลื่น B นะครับที่จะเป็นลักษณะของแฟตเพราะว่าชุดนี้เนาะอย่างที่บอกมันเป็นลักษณะของการลง A B C แบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยมันเป็นรหัส 3 รหัส 3เนี่ยมันจะต้องขึ้นมาอย่างน้อยคือ 61.8 คือโซนนี้อยู่แล้วนะครับตอนนี้ก็เลยยังมองเป้าไว้เท่านี้แต่มันไม่ได้หมายความว่ามันจะขึ้นมายาวไม่ได้นะนี่ครับมันจะขึ้นมาบนนี้ไม่ได้มันเกินไปได้อย่างนี้ได้แล้วก็ทำ strong B ก็ได้ด้วยดังนั้นใครที่เมื่อวานเข้าตามแผนไปก็อาจจะค่อยๆครับค่อยๆรอดูสถานการณ์ว่าโครงสร้างมันหลุดแล้วเข้าไปดู time frame เล็กว่าโครงสร้างมันเป็นยังไงแล้วค่อยเริ่ม TP ก็ได้ครับเนี่ยตอนนี้ วิ่งมาเราจะเห็นว่ามันทำทรง ascending นะครับ ascending triangle ด้วยคือเป็นลักษณะของวิ่งสามเหลี่ยมแล้วก็เบรกใช่ป่ะเบรกชุดนี้แล้วก็ run ขึ้นต่ออย่างตอนนี้ก็ยังรู้สึก bullish อยู่ คุณอาจจะใช้ time frame 1 ชั่วโมงครับ แล้วก็ run ด้วย EMA 50 ก็ได้นะครับ เป็นการวิ่งไล่ trailing stop ไป แต่ถ้าเกิดว่าใครอาจจะ advance หน่อย ก็อาจจะดูการยก high ยก low ขึ้นไปแบบเนี้ยถ้าเรายก high ยก low ต่อไปได้เราก็เล่นไปเรื่อยๆครับ อาจจะมีแท่งมหัศจรรย์แบบดีดให้ราคาแบบพุ่งขึ้นแรงๆก็ได้ ส่วนตัว Ethereum เนี่ยผมจะมองเป็นลักษณะนี้ครับว่าเป็นการขึ้น A ไอ้ขึ้นลงลงขึ้น A นะครับเป็น 1 2 3 เป็น A B C ลงมาเนาะแล้วก็กำลังขึ้น B อยู่ แล้วก็เป้าขึ้น B เนี่ย vary เลยครับ ขั้นต่ำคือ 61.8 คือประมาณ 2,030 นะครับแล้วก็ขึ้นไปได้เนี่ยอาจจะถ้ามันยัง bullish ต่อไปนะ อาจจะได้ถึงประมาณ 2,100 เลยคือโซน high เดิมเลย แล้วค่อยมีการพักลงมาครับนะมีการพักย่อลงมา ที่โซนประมาณ 1904 นะครับ 1904 แบบนี้เนาะในภาพนะครับ ก็เดี๋ยวลองเป็นไอเดียไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับแต่โดยส่วนตัวผมวางแผนเดิมไว้ก่อนนี้นะโอเค อันนี้คือตัว Ethereum นะครับ ส่วนตัวต่อมาตัวที่ผมดังนั้น 2 ตัวนี้จะเป็นตัวใหญ่ ๆ ที่ผมมองว่าตอนนี้ตลาดมันยังลักษณะมันอาจจะยังไม่ได้bullish มากเนาะเป็นโซน sideway ในภาพกว้างๆซะมากกว่า ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูสักนิดนึงครับในส่วนของตัวที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีทรงที่น่าสนใจ แล้วก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้นะครับนั่นคือในส่วนของตัวลิงก์ครับลิงก์เนี่ยต้องบอกว่าผมเองเข้ามาตั้งแต่ตอนโซนข้างล่างเนาะแล้วก็ขายหมูไปนะอย่างที่บอกก้อนใหญ่มากๆขายหมูไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็รอมันย่อมาตลอดแต่มันไม่ย่อเลย <laughs> นะครับก็เนี่ยจะเป็นข้อเสียของผมเนาะบางทีกราฟเรารีบขายไป เรารีบขายไปแล้วพอมันจังหวะมันย่อไม่มีเนี่ยก็เลยอาจจะไม่ได้เล่น แต่ว่าวันนี้เริ่มมีจังหวะในการเข้าไปเล่นแล้วนะครับก็คือถ้าเรามองจริงๆเนี่ยอย่างโครงสร้างณปัจจุบันที่กราฟ 4 ชั่วโมงนะครับผมมองว่าชุดของตัวเนี้ยมีโอกาสวิ่งเป็นคลื่น1ที่เป็น segment ตรงนี้นะครับวิ่งขึ้น1นะครับจบ A B C ลง2นะครับ A B C สีฟ้าเนาะจบขึ้น 2 แล้วกำลังทำคลื่นภายในที่เป็นคลื่น3ใหญ่ครับคือวิ่ง 1 2 3 ตรงนี้วิ่ง 4 แล้วขึ้น 5 ณ ปัจจุบัน A ย่อ 4 หรือเปล่าเรามาดูตรงโซนนี้เนาะกรอบนี้ นี่ครับกรอบนี้กำลังย่อ 4 เพื่อขึ้น 5 หรือเปล่า ดูสัก 1 ชั่วโมงครับนี่1ชั่วโมงเราจะเห็นว่ากราฟเนี่ยนะครับมีการวิ่งทำ3สวิงแบบที่เราคุยกัน 3 สวิงคือลง A B C แบบนี้เนาะแล้วก็ทำทรงของแฟดนะครับทำทรงของแฟดหรือธงนั่นเอง กราฟเขามีการ breakout flag ขึ้นไปเรียบร้อยแล้วครับ โดยส่วนตัวเนี่ยเบรกตรงนี้เนี่ยน่าจะมองเป็นคลื่น1ของผมนะ มองเป็นคลื่น1ดังนั้นไม้แรกที่ผมจะเข้าคือผมกันไม้FOMO ก่อนคือผมเข้าไปเลย 1 ไม้ อันนี้ต้องบอกตรงนะ อันนี้เป็นแผนที่ผมเล่นจริง ๆ ผม ไม่รู้ว่าทุกคนจะเอาไปประยุกต์หรือเล่นตามผมไหมแต่ว่าถ้าใครจะตามแนะนำครับศึกษาคำนวณ position มาคำนวณไซส์ของไม้ด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ลองประเมินความเสี่ยงดูไม่ใช่ว่าหลับหูหลับตาตามผมนะแต่อันเนี้ยคือผมจะเล่าเคสที่ผมเข้าจริงๆให้ฟังว่าผมมี logic คิดยังไงนะครับเนี้ยอันนี้ก็จะเป็นการพุ่งขึ้นมาเบรกเนาะผมก็เข้าก่อน1ไม้นะครับแล้วผมยังรอเนาะในชุดที่แบบว่าอาจจะมีการปรับตัวย่อนะครับลงมา retest ในโซนของกรอบแฟตนะครับลงมา retest ในโซนกรอบแฟตซึ่งเราก็จะตีนะครับไว้ราวๆประมาณนี้เนี่ยผมก็จะมองว่าผมก็จะหาโซนที่เป็นโซนแนวรับซึ่งเราจะเห็นตรงนี้เนาะเป็นแนวรับโซนที่1นะครับนี่เนาะเนี่ยแนวนี้ กรอบด้านล่างก็จะอยู่ที่ประมาณ 13.7 ดังนั้นเนี่ยอาจจะรอการ retest ครับเงื่อนไขคือจะต้องไม่หลุดนะครับต้องไม่หลุด low wave 4คือจุดที่จะ invalid คือ wave เนี้ยผิดก็คือว่าจะต้องไม่หลุดครับที่ราวๆประมาณ 12.767 นะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการเล่นรอบเพื่อเล่น wave 5ของผมนะครับกราฟตัวนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าไม่ใช่กรณีเนี่ยสามารถเป็นกรณีอื่นได้ไหมเป็นกรณีอื่นได้ครับคือตัวขึ้น4เนี่ยยังไม่จบก็คือจะเป็น A B C ตัวนี้ก็ขึ้น A B C เหมือนกันแต่เนี่ยจะเห็นว่าอย่างน้อยๆถ้าเราได้ทุนที่ค่อนข้างจะดีตรงนี้เนี่ยการเล่น A B C A B C ตรงนี้มันมีโอกาสล็อกกำไรไว้ได้ส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นการเล่นระบบ run trend ไปประมาณนี้เนาะอันนี้สำหรับตัวลิงก์ที่โฟกัสไว้อยู่นะครับค่อนข้างจะน่าสนใจสำหรับผมนะแล้วก็จะมีในส่วนของอีกตัวหนึ่งเขาคือเนียครับเนียจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าผมเองอะ เห็นตั้งแต่ตอนที่ลักษณะของการ breakout ชุดเนี้ยที่เป็น wedge breakout ขึ้นมาแล้วแต่ผมไม่ได้ตามนะครับต้องบอกตรงผมเนียเนี่ยผมไม่ได้ตามผมไม่ตามตัว ICP ครับที่มันลักษณะของทรงเดียวกันอ่ะผมเคยพูดไปแล้วที่มันเป็นทรง wedge ลองไปตีกราฟกันดูอันเนี้ยมันก็ขึ้นมาก็แอบเสียดายอยู่เหมือนกันแต่ว่าอ่ะตอนนี้ไม่เป็นไรเสียดายไปก็มีประโยชน์เรามาลองหาจังหวะการเล่นดูว่าเพราะว่าตัวนี้ผมมองว่ามันเป็นตัวที่มีโอกาสจะวิ่งต่อได้ค่อนข้างสูงครับอ่ะมาดูครับตัวเนียเนี่ยถ้าเราดูโครงสร้างณปัจจุบัน ไอ segment ที่วิ่งขึ้นมายาวๆตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ยผมมองว่ามันมีลักษณะของเป็นการเป็นขึ้นหนึ่งผมไม่รู้แหละขี้เกียจไปนับ wave ภายในนะครับมองเป็น1 segment เลยยาวๆขึ้น1ลง A B C ขึ้น2ตรงนี้นะครับนะ A B C เนาะเห็นป่ะ3สวิงสวิงที่1สวิงที่2สวิงที่3 3สวิงจากนั้นครับขึ้น1นะครับตรงนี้พักขึ้น2นะครับจะเห็นว่ามันลงมา test แนวรับพอดีนะจริงๆจุดเข้าที่ดีมากเลยคือตรงนี้เพราะว่าถ้าใครรู้เนี่ยจะมองเห็นครับมันเป็นโซนยก high ลงมา test ตัวนี้เนี่ยลงมา test ไหล่อันนี้จะเป็นทรง QM นะครับที่เล่นฝั่ง long ได้ใช่ไหมอ่ะถ้าใครจะเล่นตาม pattern อันนี้ก็เล่นได้แต่ว่านะครับตอนนี้เล่นไม่ทันแล้วมันขึ้นมาแล้ว กราฟเกิดการวิ่งขึ้นมาครับ ตึ๊บทำสามเหลี่ยมแล้วเบรก ตรงนี้เองเนี่ยเป็นจุดที่ผมสนใจเพราะว่าเป็นการสามเหลี่ยมเบรกขึ้นแล้วพอมานับ wave จริงๆอ่ะเป้ามันยังไม่ถึงนะถ้าเราดูนะครับในส่วนของโครงสร้างเนี้ยสมมุติว่าชุดนี้เป็น wave 1แล้วอันนี้เป็น1ย่อยนะครับเป็น1ย่อยคือจะมี1ภายในแบบนี้เนาะเนี่ย1ภายในแบบนี้ ลักษณะนี้นะครับปึ๊บ เอ้ยเดี๋ยวก่อนนี่ครับเป็น 1 ภายในแบบนี้แสดงว่าโครงสร้างนี้ยังมีโอกาสวิ่งขึ้นต่อได้นะครับยังมีโอกาสวิ่งขึ้น 3 ต่อได้ เราอาจจะเริ่มวัดเป้าแบบคร่าวๆครับคือวัดจากจุดนี้เนาะวัดจากขึ้น 1 ย่อยไปเลยนะครับปึ๊บนี่ขึ้น 2 อยู่ตรงนี้เนาะเป็นสามเหลี่ยมนี่ครับขึ้นมาเป้าเบื้องต้นของผมอาจจะอยู่ประมาณ 2.8 นะครับซึ่งกราฟเนี้ยจะ invalid เนาะหรือว่าจะผิดทรงเนี่ยนะครับจะต้อง stop loss ออกเนี่ยก็ต่อเมื่อหลุด 1.63 ครับดังนั้นมองว่ายังมี gap ในการเล่นทำกำไรอยู่บ้างนะครับก็อาจจะซื้อ spot ชิวๆไปเนี่ยของผมเนี่ยอาจจะเน้นเป็นซื้อ spot เนี่ย RR Risk Reward Ratio ประมาณ 2 เท่านะครับแล้วก็ดูที่ 4 ชั่วโมงเนี่ย เราอาจจะใช้ครับอย่างที่บอกเวลาเราใช้ EMA 50 เนี่ยเวลามันเบรกขึ้นเราถึงใช้ใช่ไหมเบรกแบบฉีกแรงๆเราถึงใช้ EMA 50 ในการ run อย่างตอนนี้ก็คือเราจะใช้ EMA 50 ครับในการ run ก็ได้ ถ้ากราฟอ่ะมันหลุดลงมาไม่เกิน EMA 50 เนี่ยนะครับขึ้นมาโดน EMA 50แล้วเด้งขึ้นต่อได้ อันนี้จะเป็นจุดที่ผมก็จะ run trend ต่อแล้วนะก็จะมองแล้วว่าอาจจะแบ่งไม้ก็คือเข้าการตกรถก่อนสักหนึ่งไม้ใช่ไหมครับเป็นไม้ไม่ต้องใหญ่มากสัก 10-20% แล้วพอมันลงมาแตะ EMA 50 เนี่ยเกิดจุดกับตัวสวยๆใน time frame 4 ชั่วโมง อาจจะพิจารณาซื้อเพิ่มอีก 1 ไม้ครับแต่ถ้าเกิดว่าหลุด 1.63 เคลียร์ position ออกทันที เป้าเราอยู่ที่ 2.816 เป็นเป้าเบื้องต้น ถ้าถึง 2.816 แล้ว EMA 50 ยังไม่หล่นลงมาอาจใช้ EMA 50 run trend ต่อนะครับ อันนี้จะเป็นแผนของเนียที่ผมมอง ก็จะโฟกัส 2 ตัวครับลิงก์กับเนียช่วงเนี้ยบางทีต้องโฟกัสตัวเหรียญกลุ่มที่มันวิ่งอ่ะ เพราะบางตัวเวลากลุ่มไหนมันไม่วิ่งจริงมันรอนานมากๆครับแล้วบางทีมันเจอกราฟ BC swing เนี่ยมันผิดมันเสียทรงง่ายมาก ก็เลยจะโฟกัสแบบ time frame ใหญ่แล้วก็เน้นตัวที่มันวิ่งจริงๆเนาะ อันนี้คือเนียกับลิงก์แล้วก็อีกตัวสุดท้ายครับที่ ให้ในกลุ่ม Wave 125i ไปเมื่อวานตัว Exclusive อะเนาะก็คือตัวชิบะชิบะเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคลียร์ position คือ TP ไปแล้วนะครับแต่ spot เนี่ยยังถืออยู่นะครับ spot ยังถืออยู่ spot ผมกาวเป้านี้เนาะก็คือ wave ชุดนี้เป็น 1 ใช่ปะลง 3 swing ABC แล้วก็วิ่งขึ้น 3 4 5 แบบนี้นี่ครับอันนี้คือเป้ากาว spot ยังถืออยู่แบบนี้นี่ครับก็เป้ากาวจะอยู่นี่เลยครับประมาณ 1094 นะครับ04 ตัวแล้วก็ 1094 นะครับขี้เกียจพูดเลขศูนย์แล้ว อันนี้คือเป้าที่ยังถือ run อยู่นะครับ โครงสร้างยังไม่เสีย แต่ว่าสั้นๆเนี่ยก็มีจังหวะครับ มีจังหวะที่เล่นเมื่อวานก็คือ อันนี้สำหรับใครที่อยากไปเล่นสั้นต่อนะเล่นสั้นๆเนี่ยผมก็มีจังหวะที่เข้ามาซื้อในโซนนี้ครับ คือโซนตอนที่มันย่อลงมาจาก pattern QM คือมีการเบรกครับชุดนี้ นี่ break high ทำตัว change of character ก่อนครับ นะเป็นการยก higher high ก่อนนี่ชุดนี้วิ่งขึ้นมาเนาะอันนี้คือ high ก่อนหน้าใช่ไหมครับจากนั้น break high ลงมาพักที่โซนไหล่ซ้ายนะครับนี่ลงมาพักที่ไหล่ซ้ายย่ำย่ำย่ำอยู่หลายครั้ง จากนั้นเนี่ยก็เราจะมองโซนนี้เป็นโซนในการซื้อแหละก็จะเล่น stop loss อาจจะวางใต้ต่ำกว่านี้หน่อยนะครับวันนี้เองเพิ่ง break out ออกมานะครับเพิ่ง break out ออกมา ก็มองเป้า target สั้นๆครับสำหรับแผนพวกแผนเล่น QM เนาะก็จะมองแบบนี้นะครับเนี่ยจะมองประมาณนี้ครับเนี่ยประมาณ high ก่อนหน้านะครับก็จะเป็นการแผนสั้นแต่ว่า spot ผมยังกาวไกลอยู่นะยังกาวเยอะอยู่เลยดังนั้นเนี่ยตัวนี้เองก็จะเป็นแผนเล่น future แบบเล่นรอบเน้นเก็บ scalping ระหว่างทาง ขำๆไปสนุกๆไป ประมาณนี้ครับสำหรับภาพรวมตัวที่ผมสนใจแล้วก็ตลาด หลังจากที่เราไม่ได้อัปเดตกันมาหลายวัน จริงๆ อยากดูกลุ่มไหนเดี๋ยวผมอาจจะเน้นทำเป็นกลุ่มให้อย่างเช่น อาจจะอยากดูกลุ่มเหรียญไทยเนาะหรือว่ากลุ่ม Layer One อะไรเงี้ยอาจจะทำเป็นคลิปเฉพาะขึ้นมาโฟกัสเฉพาะกลุ่มให้นะครับ ก็เผื่อใครสนใจสามารถจะ request มาได้ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวตอนบ่ายนี้กับตอนเย็นนี้ผมมีธุระอีกแล้ว ดังนั้นวันนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้ไลฟ์ใน Discord นะ แต่ว่าจะมีทีมงานครับ มีไลฟ์ใน Discord มีไลน์หาตัวเล่นกันอยู่ใน Discord อยู่แล้วใครสนใจใน Discord สามารถที่จะเข้ามาคุยกันได้สำหรับวันนี้ครับผมเองแชมป์ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในช่อง I Learn A Lot ครับ สวัสดีครับ